สวัสดีครับ วันนี้เรามีงานให้ทำอีกแล้วครับ วันนี้ทำกุญแจตัวนี้กุญแจรถ Honda เป็น Honda Wave 110i ลูกค้าทำกุญแจหาย นำมาทำที่ร้าน เดี๋ยวเราก็จะมาทำให้ลูกค้ากัน เริ่มเลยครับ ก่อนอื่นใช้เตรียม นี่ครับ หมุนก่อนนะครับเอาหัวออก จริงๆเราไม่ต้องถอดหัวตัวนี้ก็ได้นะครับ เราจะมีเครื่องมือวัดในการวัดเขี้ยว แต่ว่าวันนี้เราจะมาสาธิต การทำโดยการถอดเขี้ยวออกมา จะได้เห็นไส้ข้างในมันด้วย ว่ากลไกมันเป็นแบบไหน หมุนครับหมุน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  เปลี่ยน เสร็จแล้วก็ยกฝาออกมาเลย ก็ได้ เปลี่ยนไว้ข้างในดำปี ต่อไปก็ถอด ฝาครอบ อันนี้ ฝาครอบสีดำๆนี้ ออกมาเหลือใส่ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ดันนี่ออกมาเลยครับ ดันไส้กุญแจตัวนี้ออกมามันจะโผล่ โผล่ขึ้นมากดตัวนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะเด้ง เพราะว่ามันเป็นสปริงข้างในมันเป็นเดือยล็อกคอ ดึงไส้ออกมา ก็จะเห็นเราเฟืองกุญแจข้างใน เฟืองข้างใน มีทั้งหมด8เขี้ยวนะครับ8เขี้ยว ขั้นตอนต่อไปก็นำดอก กุญแจที่ยังไม่ได้ตัดเขี้ยว สวมเข้าไป เสียบน้ำมันนิดนึง เดี๋ยว เสียบเข้าไปปุ๊บมันจะเห็นฟันที่มันโผล่ขึ้นมา ฟันที่มันโผล่ขึ้นมาที่มันไม่เสมอพื้น เราต้องทำการตัดฟัน ให้มันเสมอเนี่ยให้มันเรียบเท่ากันหมดเลย มันจะมีทั้งหมด8เขี้ยวนะครับ แล้วก็ mark เลย จดเลย 1ฟันที่2ฟันที่3ฟันที่4ฟันที่5ฟันที่6 7ที่8 8เขี้ยว ดูขนาดฟันที่1ความลึก เสมอพื้นเลย ฟันที่1ความลึกเสมอพื้น ฟันที่หนึ่ง แบบนี้ เหนือ กดเลขหนึ่ง ฟันที่สองโผล่มานิดนึงอยู่ระดับสอง ฟันที่สาม เสมอพื้น กดเบอร์หนึ่ง ฟันที่สี่เสมอหนึ่ง ฟันที่ห้าสูงสุดเบอร์สามจะมีสามระดับนะครับคือหนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ฟันที่หกเสมอเบอร์หนึ่ง ฟันที่เจ็ดโผล่มานิดเดียวเบอร์สองฟันที่แปดเสมอกดเบอร์หนึ่ง ก็ พอได้ระดับฟันแล้วต่อไปเราก็ ประกอบ ก็ใช้ แผ่นตัดเขาเรียกว่าแผ่นเพลท นี่ครับแผ่นนี้เดี๋ยวนี้สะดวกสบายครับเดี๋ยวนี้ใช้แผ่นเพลทแบบนี้ตัด ฮอนด้า บอกว่าขีดระดับความลึกความสูงของฟัน ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วเราก็ ตัดฟันตาม ความลึกความยาวฟันที่หนึ่งเบอร์สอง เบอร์หนึ่งไม่ต้องตัดเบอร์ที่สองเบอร์สองนี่ครับ ฟันที่สองเบอร์สองก็แล้วก็เบอร์สองใส่เข้าไปแล้วก็ตัดฟันไปเรื่อยๆจนครบแปด พอครบแปดฟันเสร็จ นี่คือดอกที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว ตัดเรียบร้อยแล้ว ฟันที่หนึ่งเสมอ ฟันที่สอง โผล่มานิดหน่อยเบอร์สอง ฟันที่สามที่สี่เสมอ ฟันที่ห้าลึกสุดคือเบอร์สาม ฟันที่หกเสมอก็เบอร์หนึ่ง ฟันที่เจ็ดลงมานิดเดียวเบอร์สอง ฟันที่แปดเบอร์หนึ่งเสมอ นะครับ พอเราตัดได้ฟันปุ๊บเสียบเข้าไปนี่ฮะพอเสียบเข้าไปฟันจะต้องเสมอนะครับ ฟันจะต้องเสมอพื้นไม่มีโผล่ ต้องเสมอหมดกุญแจเวลาใส่เข้าไปมันถึงจะได้หมุนได้ไปเลยเห็นไหมจะไม่ติด เรียบร้อยเสร็จเราก็ประกอบขึ้น กดใส่ลงไปครับ ใส่ล็อกคอเดือยล็อกคอเนี่ยครับใส่เดือยล็อกคอเข้าไปเข้าที่ เข้าไป แล้วก็ใส่ดอกเข้าไปให้มันตรงช่องนะครับมันจะมีช่องของมันอยู่ แต่ให้ตรงช่องตอนที่เราออกมานั่นแหละใส่เข้าไป ครับเข้าที่ ก็หมุนได้แล้ว ล็อกคอ กดลงไปแล้วก็หมุน เรียบร้อย ครับต่อไปแล้วก็ประกอบ คืนใส่บล็อกก่อนนะครับ ฝาครอบสีดำ สีดำแล้วก็ตามด้วย หัวปิดม่านแม่เหล็ก ปิดม่านแม่เหล็กแล้วก็ใส่น็อต ขันน็อต ให้เข้าที่ อันนี้แน่นเลยนะครับ เรียบร้อย ดอกนี้ที่เราตัดฟันเรียบร้อย ประกอบได้ ล็อกคอ ไม่เคยโผล่ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวรอลูกค้ามารับ เป็นอันเสร็จพิธี ก็ฝากไว้ให้กับใครก็ได้ครับเพื่อนๆหรือว่าที่มีปัญหาเรื่องกุญแจหายจริงๆแล้วไม่ต้องมาถอดมางี้ก็ได้นะครับถ้าไม่สะดวกก็เรียกช่างไปที่ร้านได้เลย ทางเรามีบริการนอกสถานที่ เราตกลงราคากันได้ ราคาไม่แพงครับราคากันเอง เราถ้าใครถอดไม่เป็นก็ไม่ต้องถอดโทรมาหาช่างได้เลยเรียกช่างได้เลย เราไปทำให้เราไปที่ร้านไปที่รถเราก็ไม่ต้องถอดแบบนี้นะครับเราจะมีเครื่องมือวัด ในการวัดเขี้ยวของมันไม่ต้องเสียเวลาถอด โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องช่างสวัสดิ์กุญแจครับ ขอบคุณครับไว้โอกาสหน้าเราจะได้นำคลิปดีๆมาให้ดูกันอีกครับ